ค่ะน้อมกราบคารวะอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพยิ่งค่ะ กราบครูทุกๆท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะพี่น้องทุกๆท่าน ลานะคะภัชรศรี สุขวิเศษสมค่ะจิตอาสาจากซิดนีย์ออสเตรเลียสวนป่านาบุญ6นะคะ จะมาส่งการบ้านนะคะ ความคิดเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนค่ะ แต่เรื่องแรกขอเสริมน้องสาวปวิดานะคะในสภาวธรรมที่น้องมาฝึกงานในวันสายด่วนวันพฤหัสนะคะ เป็นอะไรที่เบิกบานมากนะคะเพราะว่า น้องมาเสร็จแล้วพอหลังจากรายการก็มาปริหากันคือน้องถามว่าหูมีแค่นี้กันเองเหรออะไรประมาณนี้ค่ะคือน้องเพิ่งออกจากค่ายสวน2มานะคะก็เหมือนที่พี่น้องรู้ว่าทีมสวนป่านาบุญ2เนี่ยเป็นทีม backup ที่แข็งแกร่งมากนะคะให้กับทีมแพทย์วิถีธรรมไม่ว่าจะเป็นด้านสื่อหรือด้านอะไรใช่ไหมคะ เขาก็บอกว่าที่สวน2อ่ะเขามีทีม backup มือ1มือ2มือ3นะคะการผิดพลาดอะไรค่ะก็แบบมีคนนี้สำรองคนนี้แต่ของเรามีกันแค่3คนแล้วมีน้องเป็นคนที่4นะคะเราก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกค่ะดร.เฉงกับดร.นิดหน่อยอ่ะถือกระมังทัพพีรอช้อนอยู่ข้างหลังแต่พวกเราก็เบิกบานนะคะอะไรเงี้ยคือนับไปนับมาก็มีกันอยู่3คน3ท่านอยู่เลยค่ะไม่เป็นไรเบิกบานเดี๋ยวเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นข้างหน้าแล้วก็รายงานตามความเป็นจริงน้องก็อมยิ้มนะคะคงนึกไม่ถึงว่ามาจาก เหตุจาก perfect มาแล้วมาเจอหลอมแหลมค่ะแต่เราพวกเราก็ทำด้วยกันเบิกบานมาตลอดในวันพฤหัสนะคะพอบริหารเสร็จน้องก็หัวเราะใหญ่เลยค่ะแบบว่ามันคงไม่เคยเห็นอะไรที่แบบมีกันแค่นี้แล้วก็จัดรายการไปสายด่วนทุกวันพฤหัสก็ผ่านไปทุกพฤหัสด้วยความเบิกบานนะคะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เรื่องที่2นะคะ ชีวิตเปลี่ยนก็คือในเรื่องของพักนี้สภาวะพ่อบ้านมาบ่อยเหมือนเรามาทดสอบทักษะเรานะคะ จากที่เมื่อก่อนเราตกล่องตกโอ่งตกเหวนะพ่อบ้านดึงเรามานะคะพอวันนี้เรามายืนนิ่งนะคะถึงคราที่ท่านจะตกล่องมาครั้งนี้ครั้งที่3แล้วค่ะ เพราะว่าล่าสุดนี่คือท่านกลับมาบ้านหลังจากที่โควิดไม่ได้กลับบ้านมา8 เดือนใช่ไหมคะพอลงเครื่องกลับมาก็เป็นโรคเวียนหัวก็บอกว่าเป็นโควิด เอฟเฟกต์มั่งอะไรมั่งอะไรบ้างพอถึงเวลากลับไปทำงานไปไม่ได้ไปส่งไปขึ้นเครื่องเมื่อ6 อาทิตย์ที่แล้วขึ้นเครื่องไม่ได้นะคะพากลับมาบ้านเหมือนเดิมก็หารือกับพี่น้องแนะนำวิธีกดจุดกดอะไร ซึ่งปัญหาของพ่อบ้านคือเวลาเขาป่วยเนี่ยค่ะเขาทำอะไรก็จะทำถึงแค่ 80% พอดีแล้วเขาก็จะหยุดคือดีแล้วแล้วก็ไม่ทำต่อนะคะ แล้วทีนี้ปุ๊บ ถึงเวลาที่ลาหยุดครบแล้วทั้งอยู่บ้านทั้งหมด12 อาทิตย์ก็เท่ากับ3 เดือน ซึ่งก็คุยกันมานานแล้วว่า retire ได้แล้วมั้งอายุ59แล้วเนี่ยก็เลยบอกว่าชีวิตมันไม่มีอะไรมากมายเลยเขาก็ plan จะ retire นะคะจากที่ขอเวลา2 ปีเหลือปีครึ่งนะคะซึ่งจะครบปีครึ่งเดือนมิถุนายนปีหน้า เสร็จพอถึงเวลาที่จะกลับบ้านวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ นั่งคุยกับเพื่อนกับลูกสาวในวันเสาร์บอกว่าเนี่ย ไม่รู้จะถูกหวยหรือเปล่านะถ้าเป็นเมื่อก่อนคงจะพนันกันแล้วว่า1,000อาจจะเอาดอนเดียวว่าวันจันทร์เนี่ยจะไปขึ้นเครื่องไม่ได้ พ่อบ้านก็จะบอกว่าเนี่ยฉันเวียนหัวฉันโน่นนี่ฉันนี่อาการฉันเป็นอย่างนี้จะขึ้นเครื่องมีปัญหา ปรากฏว่ามาไวกว่ากำหนดค่ะมาวันอาทิตย์เช้านะคะตื่นมามาดกับพ่อบ้านก็มาบำเพ็ญนะคะ เสร็จเราก็เห็นเขาตื่นมาแบบหน้าหงอยๆเราก็นึกในใจเอ้ามาก่อนกำหนดนี่นะก็อมยิ้มถามว่าเป็นไรเหรอเขาบอกว่า รู้สึกไม่ค่อยดีนะคะเขาก็ไปอาบน้ำแล้วก็เดินตามก็ไปห้องนอนถามว่า ไม่ค่อยดีได้กี่เปอร์เซ็นต์เขาก็บอกว่า ไม่รู้สิสงสัยจะขึ้นเครื่องไม่ได้เขาว่างี้เราบอกอุ้ยพรุ่งนี้เราขึ้นเครื่องพรุ่งนี้เย็นยังมีเวลาอีกตั้ง2 วันก็บอกว่าถามว่าเพราะอะไร ก็ปล่อยให้เขาอาบน้ำไปนะคะพออาบน้ำเสร็จท่านก็ชงกาแฟมาเราก็ถือแก้วน้ำมะนาวนั่งอยู่หลังบ้านรอ ก็เลยถามว่ามาคุยกันหน่อย ว่าทุกวันนี้ใครเอาปีนจี้หัวให้ไปทำงานเนาะ ลูกเต้าก็ไม่มีภาระก็ไม่มีทุกอย่างมันพร้อมหมดแล้วถามว่ารออะไร ปรากฏว่าครึ่งหนึ่งอะค่ะในความที่เขาคิดอะค่ะเพราะว่าบริษัทเขาขายไปแล้วนะคะแล้วก็จะ settlement เดือนมิถุนา ซึ่งถ้าเป็นการปลดระวางพนักงานเนี่ยค่ะพ่อบ้านจะเป็นแถวแรกที่โดนปลดระวางใช่ไหมคะ ก็จะมีเงิน redundancy ก้อนหนึ่งที่ได้มา เราก็เลยบอกว่าอ๋อนี่ห่วงเงิน redundancy เหรอเขาบอกเขาไม่ได้ห่วง เราบอกเราไม่ได้ห่วงแล้วห่วงอะไรถ้าไม่ไปทำงานวันนี้ก็ได้โทรไปบอกบริษัทว่าแค่ quit เนาะเขาก็จะส่งจดหมายมาให้เซ็นสัญญาก็จบตรงนั้นเราอยู่ได้ไม่เป็นไรเนี่ยกินผักกินหญ้ารอบบ้าน เขาก็กลับไปนะคะไปนอนเสร็จแล้วเอาเป็นจริงเป็นจังมากแล้วนะคะคือไม่เคยเห็นนะคะทานข้าวเสร็จเขาก็ทานกาแฟเราก็มาทำสวนหลังบ้านเสร็จ หายไปประมาณชั่วโมงทำไมเงียบจังไปนอนห่มผ้าอยู่ในห้องนอนเหมือนคนป่วยแบบอาการหนักมากนะคะนอนป่วยแบบว่านอนงอแบบมองแล้วแบบ เราก็เดินไปดูในห้องนอนอู้เอาจริงเอาจังเนาะนึกในใจนะแต่ก็ไม่พูดอะไรนะให้เขาหลับไป ตื่นมาประมาณบ่ายสองหนูก็นั่งเขียนจำนวน เวลาที่เขาทำงานนะคะด้วยที่ว่า roster ของพ่อบ้านเนี่ยค่ะเวลาเขาไปอยู่แท่นเจาะน้ำมันนะคะเขาจะทำงาน3 อาทิตย์ใช่ไหมคะแล้วหยุด3 อาทิตย์แล้วก็ทำงาน3 อาทิตย์แล้วก็หยุด6 อาทิตย์เนี่ยค่ะ เท่ากับว่าถ้าเกิดเขากลับไปทำงานรอบเนี้ย ไปทำงานอีกแค่4 รอบก็คือถึงมกราเลยค่ะเท่ากับนั่นก็คือจบ หนูก็เลยนั่งเขียนตารางงานเสร็จแล้วก็คำนวณอะไรให้เสร็จแล้วก็บอกว่าเย็นวันอาทิตย์ก็เลยบอกว่ามานั่งคุยกันอีกรอบได้ไหมบอกว่าเนี่ย มา เราจะเป็นอย่างนี้ได้ไหมเอาเป็นว่าเงิน redundancy เนี่ยมันเป็นเงินเขาไม่ใช่เงินเราเนาะมันเป็นเงินโบนัสจริงๆเราก็ได้มาเยอะแล้วเหมือนกันแต่ถ้ามันจะได้ถ้าคิดว่าตรงนั้นเธอทำแล้วเธอมีความสุขรอตรงนั้นไม่ต้องรอแต่ถ้าคิดว่าไปไม่ไหวก็จอดตรงนี้เลยแต่ถ้าคิดว่าไปไหว อ่ะจาก2 ปีเหลือปีครึ่งเนาะเหลือปีเดียวแล้วกันนะจะได้ไม่ต้องมานั่ง regret หรือว่ามานั่งเสียใจว่า มันจะเป็นตาติดในชีวิตเธอตลอดชีวิตว่าเนี่ยน่าจะรอ redund นะน่าจะนอนน่าจะเนี่ยเราก็ไม่ต้องรอโอเคนะบริษัทเขา settlement เดือนมิถุนาเนี่ยกลับไปทำงานอีก4รอบเองอีก4รอบของ3อาทิตย์เนี่ยแต่ว่าได้หยุดอีก8รอบเพราะว่าทุก3อาทิตย์อ่ะเขาจะหยุดครั้งที่2จะเป็น6ใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าเธอทำงานน้อยกว่า แล้วก็จะไปชน long service พอดีวันที่29 January เนาะ หลังจากนั้น พอแล้วเนาะเราจะไม่มีสภาพนี้ที่จะมาเข็นไปขึ้นเครื่องเหมือนไก่หงอยอีกแล้วเนาะ หรือว่าถ้าวันนี้ไปถึงสนามบินมีความรู้สึกว่าไม่อยากขึ้นเครื่อง ไม่อยากไปแล้ว ก็จบตรงนี้ไม่มีใครรอเลยหรือว่าไม่มีใครมาคิดว่าเธอต้องไปทำงานเพื่อใครเพื่ออะไรทั้งนั้นหนูก็บอกว่าเหนื่อยมาเยอะแล้วแล้วก็ทำเพื่อคนอื่นมาเยอะแล้วทุกวันนี้เราก็บำเพ็ญอยู่ที่บ้านก็ออกมาอยู่บ้านก็บำเพ็ญด้วยกันไป แล้วเงินที่คำนวณว่าเงินบำนาญเขาเรียกว่าเงินซูเปอร์ค่ะที่บวกลบคูณหารออกมาเนี่ย จะตกอยู่ที่ week หนึ่งประมาณ1,000 กว่าดอลระหว่าง2คนนะคะรวมค่าใช้จ่ายหมดเลยนะคะ หนูก็เลยบอกว่า รู้ไหมพ่อบ้านหน้าบ้านเราเนี่ยลูกสองคนผัวเมียเพิ่งซื้อบ้านใหม่ เขาทำงานรวมกัน2 ปี2คนต่อปีอ่ะ ตกอยู่ที่แค่เท่าไหร่ week หนึ่ง900ทำไมเขาอยู่ได้ของเรามันมากกว่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าเงิน redund เงินซูเปอร์ไปอยู่ไปถึงอายุ89เนี่ยตอนนั้นคงจะไม่รู้รสชาติอาหารแล้วเนาะเผลอๆอยู่ nursing home ข้อแรกละข้อที่2อาจจะตายก่อนล่วงหน้าไปด้วยซ้ำอาจจะตายพรุ่งนี้หรือมะรืนไม่รู้เนาะเพราะฉะนั้นเราเคยสัญญากันว่าเราจะบำเพ็ญงานอาจารย์ในส่วนที่เราบำเพ็ญได้จนกว่าชีวิตจะหาไม่2คนที่เราภาวนากับอาจารย์ในห้องพระเสร็จแล้วเนี่ยที่เหลือก็ไปคิดเอาเองเนาะหนูก็ว่าอย่างนี้ ทุกวันนี้ฉันใช้ตังค์ week หนึ่ง50 ดอลบางทีก็100 ดอลนานๆจะโผล่มา100 ดอลบาง week ไม่ได้ใช้ตังค์สักบาทเก็บรอบบ้าน หนูก็เลยเอาสมุดกับปากกาให้กลับไปที่ทำงานที่เราเขียนเป็น pattern ให้เนี่ยค่ะไปนั่งคำนวณบวกลบคูณหารนะจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็เป็นสิทธิ์ของเธอที่ว่าจะเห็นต่างหรือไม่แต่อันนี้คือสิ่งที่เราคิดในโซนของเราในฐานะที่เราเป็นแม่บ้านแล้วเราก็อยู่กันมาแบบกัลยาณมิตรแยกห้องนอนกันมา9 ปีเนี่ยถ้าเธอกลับมา retire เนี่ยฉันก็จะแบกเป้ไปอยู่อาจารย์สัก6 เดือนแล้วนะอยู่บ้านคนเดียวเนอะดูสวนให้ด้วยอะไรเงี้ย เสร็จพอไปถึงสนามบินนะคะเขาก็ทำเหมือนกับว่า ช่วงที่จากบ้านไปสนามบินนะคะนั่งก็ทำหน้าเหมือนครุ่นคิดนะคะไม่ขับรถเลยนะคะขอนั่งหนูก็นั่งขับให้ไปชั่วโมงครึ่งไปถึงสนามบิน ก็กระดาษยื่นให้อ่ะการบ้านเอาไปคิดช่วงที่นั่งรอขึ้นเครื่องนะ เสร็จ พอไปถึงสนามบินขึ้นเครื่องพอไปถึงที่เพิร์ธ เย็นมาโทรมาบอกว่า คิดได้ครึ่งนึงละเขาว่านี่ค่ะ คิดได้ครึ่งนึง <laughs> ฉันจะทำงานจะพยายามฮึบๆนะ พยายามแต่บอกแต่ไม่รับปากบอกไม่ต้องรับปากหรอกไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นก็คือเอาที่เธอสบายใจจะทำงานถึงวันที่28 January เขาว่างี้ค่ะนั่นคือจบเลย retire เสร็จแล้วก็ได้ long service แล้วก็ทุกอย่างจบเลยหนูก็บอก ถ้าเราโชคดีนะมีชีวิตอยู่ถึง28 January เนาะแต่ถ้าตายกันก่อนจากหน้าไปก็ ถือได้แค่ไหนแค่นั้นหนูก็ว่างี้ใช่ไหมเอาที่สบายใจตามนั้นเนาะ เมื่อเช้านี้โทรกลับมาเพราะว่าต้อง quarantine 2 วันใช่ไหมคะเสียงใสนะคะเขาบอกรบคนหาเขาบอกจริงๆเธอก็พูดถูกนะไปทำงานแค่อีก4 ครั้งเองเขาว่างี้ค่ะก็ถึง January เลยคนอื่นเขาต้องทำงานกันทุกวันเนาะ9 โมงถึง 5 โมงฉันทำงานแค่1 ใน 3ของการทำงานจริงๆเราโชคดีเนาะเราบอกว่านี่ไงตอนคุยอ่ะฟังไม่รู้เรื่องแต่พอไปมีเวลานั่งคิดคนเดียว ทำให้หนูคิดถึงคำพูดของพ่อครัวค่ะว่าผู้หญิงอ่ะมีอิทธิภาวะเยอะใช่ไหมคะ คือยิบยิบยอมยอมยิ้มยิ้มใช่ไหมแต่ผู้ชายก็มีสัพพริภาวะแบบตัวใหญ่ค่ะการที่จะมาก้มยอมให้เราเธอพูดถูกนี่คือมันยิ่งใหญ่มากเลยนะคะเนาะจริงๆเราก็ทำถูกพูดถูกนะคะหนูก็เลยมานั่งทบทวนคือกราบขอบพระคุณอาจารย์กราบขอบพระคุณพ่อครัวไม่รู้กี่ครั้งที่ว่า ในวันที่เขาตกล่องครั้งนี้ครั้งที่3เนี่ยค่ะในวันที่เรายืนแน่นแล้วค่ะแล้วเรานิ่งพอที่จะไม่โวกวากโวยวายแล้วไม่ขึ้นเสียงแบบตวัดหางตาใส่ได้แบบตาทะลุเบ้าออกมาลุกเป็นไฟถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่คือลุกพรึบขึ้นมาแบบว่าใส่แง่ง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 แต่ตอนนี้เราสามารถที่จะนั่งเขียนเป็นเรื่องเป็นราวที่จะให้เขาเห็นภาพว่าเป็นอย่างนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยลองเป็นอย่างนี้ได้ไหมซึ่งสรุปมาเขาเห็นด้วยค่ะนี่คือความคิดเปลี่ยนชีวิตเราเปลี่ยนนะคะจากที่เราภาคเพียรฝึกฝนกันมานะคะชีวิตคู่ของหนูก็เลยเป็นอะไรที่ ต้องขอบคุณที่เขานั่งปกติเขาเป็นคนที่นิ่งและเป็นคนมีแพทเทิร์นเป็นหลักเป็นการจากที่เราเป็นคนร้อนค่ะแต่มาวันนี้เราเป็นคนที่มีหลักมีการทำให้เห็นเป็นเรื่องเป็นราวได้ค่ะกราบขอบพระคุณพ่อครูกราบขอบพระคุณอาจารย์นะคะกราบขอบพระคุณครูที่อบรมสั่งสอนให้หนูมีวันนี้ได้ค่ะสาธุค่ะ
อนุโมทนาค่ะยินดีด้วยค่ะกับครอบครัวของล่านะคะตอนนี้ก็เรานำได้แล้วนะคะนำทางจิตวิญญาณได้นะคะ ยินดีด้วยค่ะ มีพี่น้องท่านจะเสริมไหมคะเชิญได้นะคะ